สวัสดีครับผมธาราครับวันนี้พาทุกท่านเข้ามาชมที่ดินที่ต้องการที่จะขาย นะครับพื้นที่ตรงนี้อยู่เทศบาลตำบลสาบัวครับ ตำบลลาดตะเคียนอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี เป็นที่แบ่งล็อกขายครับแปลงนี้นั้นธาราเคยมารีวิวให้ทุกท่านได้จับจองไปแล้วครับตอนนี้เหลืออยู่สองแปลงสุดท้ายครับ สองแปลงสุดท้าย นะครับแปลงสองไร่ครับฝั่งนี้ แปลงสองไร่ครับหน้ากว้างประมาณห้าสิบสองเมตร นะจากเสา ตรงนี้ครับแล้วก็ตัดขึ้นไปตามถนน สาธารณประโยชน์ลูกรังครับ หน้ากว้างประมาณห้าสิบสองเมตร สองไร่ตรงนี้เราขายอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ครับ นะแปลงสองไร่นะครับตรงนี้ ด้านบนนะครับจับจองมาหมดแล้ว นะครับแล้วก็มีมา ปลูกสร้างนะครับบ้านทรงโมเดิร์นสวยงามนะฮะแปลงมินิตรงนี้ไว้สำหรับบ้านสวนครับ หนึ่งหลังตรงนี้เป็นของลูกค้าครับ ของเราเหลือสองไร่ สองไร่ด้านซ้ายมือของธาราครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ราคานี้รวมโอนให้กับลูกค้าไปเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งขวามือของธาราครับเหลืออยู่ หนึ่งแปลงครับ เนื้อที่หนึ่งไร่สามงาน ตรงนี้เราขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน หน้ากว้างประมาณสี่สิบหกเมตรครับ พาทุกท่านมาชมสภาพ แวดล้อมปัจจุบันนะฮะล่าสุด เหลืออยู่สองแปลง นะฮะถนนสาธารณประโยชน์นะฮะรถรถสวนกันได้สะดวกเลย นะอยู่ใกล้เทศบาลตำบลสาบัวครับอยู่ใกล้ตลาดสดเทศบาลตำบลสาบัว เนี่ยจากตรงนี้ที่ทายืนนะครับออกไปถนนทางหลวงชนบทครับระยะทางประมาณสี่ร้อยเมตร นะเป็นทางลูกรังแบบนี้เข้ามาครับไฟฟ้าน้ำประปาครับ เราจัดการให้กับลูกค้า นะตอนนี้นะฮะเราขยายเขตมาจนถึงนู่นเลยนะฮะมุมนู้นแล้วนะครับ ตรงนี้ มีบ้านหนึ่งหลังตรงนี้ครับแล้วก็จะไปทำการขอ นะขยายเขตเข้ามาเพิ่มเติม นะแล้วก็ ฝั่งทุกแปลงครับมีไฟฟ้ามีน้ำประปา เหมาะมาทำบ้านสวนครับบ้านพักอาศัยบรรยากาศเงียบสงบ โล่งโปร่งนะครับลมโฟดีครับตรงนี้ ที่ปลูกมันสำปะหลังอยู่ตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่าลูกค้ามาซื้อมาจับจองครับเราก็สามารถที่จะ ไถดันออกเลยครับ หรือว่าจะเก็บไว้เองก็ได้ครับตรงนี้ แปลงนี้จะห่างจากถนน สามศูนย์สี่ ครับประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง กิโลเมตรนะตรงนี้และก็ห่างจากนิคมอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่ ปราจีนบุรีครับระยะทางประมาณ สิบห้าถึงสิบหก กิโลเมตรครับ นะครับแปลงตรงนี้ครับก็ขายไปเรียบร้อยครับแปลงโคกหนองนา นี่ปัจจุบันครับ ครับสำหรับลูกค้าที่สนใจครับที่ดินแปลงนี้ครับธาราปักหมุดปัก location ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับให้ ศึกษา สภาพแวดล้อมโดยข้างเคียงครับ ก่อนที่จะตัดสินใจเข้ามาชมพื้นที่จริงครับ ครับวันนี้ธาราพาทุกท่านเข้าชมที่ดิน ที่ต้องการที่จะขายครับมีอยู่สองแปลงครับแปลงสองไร่ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ครับ ก็คือแปลงด้านหน้าธาราตรงนี้ นะหน้ากว้างประมาณห้าสิบสองเมตรลึกยาวลงไปครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยงาม ครับแปลงนี้และก็อีกแปลงหนึ่งครับหนึ่งไร่สามงาน ราคา สี่แสน เก้าหมื่นห้าพัน ฮะแปลงด้านหน้าธาราตรงนี้ครับ ธาราพาทุกท่านเข้าชมไว้เพียงเท่านี้ครับสนใจติดต่อธาราเข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด สามตัวต่อด้วย ห้า หก ครับ